มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้มาก่อนสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนทางวิ่งที่บ้านไผ่นะครับ เพราะว่าติดแท็กเสาแดงนะครับอยู่เสานอกนู้นนะก่อนเข้าบ้านแฮด เสาแรกนะครับ ก็เลยให้เปลี่ยนทางวิ่งที่บ้านไผ่ วิ่ง ทางล่องนะครับ แล้วก็น่าจะไปเปลี่ยนที่ท่าพระหรือเปล่าหรือว่าที่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีขบวน ห้าห้าหกรอหลีกอยู่ท่าพระนะครับ มีห้าหกวิ่งมานะครับ แต่ว่าห้าหกนี่รอหลีกท่าพระนะครับ โอ้รถไม่เบาเลยนะ